โอ้โหช่อนใหญ่เลยนะครับ คิดว่าชะโดตกใจหมดเลย นี่ครับช่อนใหญ่ อยู่แล้วครับตอนนี้ ชะโดครับ โอ้โห อยู่แล้ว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  โอ้โห ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ใหญ่ด้วย ยังอยู่ยังอยู่ มาแล้ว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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อุ้ยไปแล้ว มี gripper ไหมครับผมลืมเอามาหายไปไหนไม่รู้ โอ้ย โอ้ย แท็ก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 ยอด โอ้โห เนี่ยครับตามอยู่หลายวันในที่สุดก็โดนไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่มาก โดนแล้วครับโดนแล้ว ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ ผักนะครับ โอ้โหไซส์ใหญ่ครับ โดนแล้ว โดนแล้วครับตัวที่สาม โอ้ ไม่ถนัดแล้วอยู่คนเดียว โอ้เอาเหนื่อยเลยครับตัวนี้ กัดไม่โดนนะครับแล้วกลับมากัดซ้ำอีก เรียบร้อยครับผม โอ้ โดนไซส์ใหญ่เรียบร้อยครับวันนี้ แจ็คพอตแตก นี่ครับ โอ้โห ตัวนี้ใหญ่มากครับ โอ้
เลยเนี่ย ขาวอ่ะ เออแต่ตรงนั้นน่าจะโดนเนี่ย
โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับตัวนี้ มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ โอ้โห ใหญ่วะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ตัวไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ย โดนแล้วครับ อุ้ยโอ้ย โอ้ย ยังใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้โดนแล้ว เอ้ย โอ้ย ตัวไซส์ใหญ่แล้วครับ เอาไม่ได้เอ้ย เออ โอ้ยโอ้ย เออ อย่างใหญ่เลยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับตัวนี้ โตจนได้ โอ้ ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ โอ้โห นี่ครับ โตจนได้ครับชะโดใหญ่ นี่ครับ เทียบกับคันเบ็ด โอ้ครับ กัดอีกนะครับนี่ เอาของผมไปตัวหนึ่งแล้วกัดอีก อ๋อติดอีกอ๋อ กัดขาขาดไปเลยครับสองข้างเลย โลกเลยครับ เอาขาขาดตะกี้ไปแล้วครับจะกัดอีกด้วยเนี่ย อยู่ครับอยู่ อยู่ครับ สะบัดน้ำแล้ว อุ้ยเขียวปิดเลยครับ กัด3รอบเลยนะครับตัวนี้ กดหลุดจังเลย โอเค อยู่ครับตัวนี้ ไซส์สวยอีกแล้ววันนี้ โดนไซส์สวยอีกแล้วครับ <laughs> อุ้ย นี่ครับ ไซส์ก็สวยสีก็สวยครับตัวนี้ น่าจะสัก2 กว่าๆหรือ3นี่แหละครับ ดูครับ โอ้โห ดูครับ ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ ยังอยู่นะครับ ชะโดใหญ่ครับผม เรียบร้อยครับผมชะโดใหญ่ มีหลายตัวนะครับตรงนี้ นี่ครับชะโดตัวที่2ของวันนี้นะครับ นี่ครับชะโดตัวที่2ของวันนี้เลย ใหญ่นะครับตัวนี้
แล้วมาโผล่นี่ได้มั้งเนี่ย
อุ้ยโอ้โหโอ้โหใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ โดนของใหญ่ครับ โดนของใหญ่แล้วครับ โดนแล้วครับหลังฝนอุ้ยใหญ่มากตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่จริงๆครับ ลากเบรกเปิดเลย โอ้โห โอ้โห ใหญ่มากครับตัวนี้ ไม่ยอมไม่ยอม มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว โอ้โหไซส์ห้าแน่ๆตัวนี้ครับ ไซส์ห้าแน่ๆ ได้ไหมได้ไหม ถึงไหม แทงปากมันหน่อยครับ เดี๋ยวไม่ถนัด อ่ะจงให้ตรงก็ได้ ไม่ถนัด
จริงไหมโก้
โอ้ โห โอ้ย โตแล้วครับวันนี้ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ใหญ่มาก โอ้โห โดนแล้วครับจนจะมืดแล้วครับจะกลับบ้านอยู่แล้ว ลองเทียบกับคันเบ็ดนะครับใหญ่จริงๆ นี่ครับเทียบกับคันเบ็ดเบ็ดเล็กเลยครับ โอ้ ตัวนี้อาจจะปล่อยนะครับใหญ่ เดี๋ยวลาไป กับชะโดยักษ์ตัวนี้นะครับใหญ่มากเลยครับตัวนี้ โอ้โห จับขึ้นมา
ทางไหนเย็น
โอ้ นี่ ใหญ่มาก
ไม่ใช่แม่ขอบ
โอ้ ถ้าตะขาบน้อยมันเข้าไปทำไงเนี่ยเอิร์ธ โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนไซใหญ่ด้วย โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้ว อุ้ย อุ้ย โดนแล้วครับผม โอ้ย ใหญ่ด้วยเอิร์ธ เรียบร้อยครับ โดน ไซใหญ่อีกแล้ว โอ้โห ไซใหญ่อีกแล้วครับ รอบแรกตามนะครับไม่กัด พอตีตามเรื่อยๆกัดเลยนะครับมันเป็นวันน้ำเดือดนะครับ ชะโดจิบเยอะมากเลยวันนี้ โอ้โห นี่ครับตัว อุ้ย โอ้โห โอ้โห นี่ครับ ไซส์สวยนะครับ ไซส์กำลังดีเลยครับยาวเลยตัว
โอ้กลับที่เห็นได้วะอย่างดีวะ
ขอย้อนเวลากลับไปได้ไหม ผมจะเปิดตัวเบ็ดให้แบบ
โอ้ผมเปิดเต็มที่เลยอะรอบสองอะ
โอ้ย ติดดีนั่นน่ะน่าโมโห
หมายอะ
อุ้ย เอ้าเอ้า เอ้าเฮ้ยเอิร์ธ
อะไรอะเดี๋ยว
โดน โดน โดนโดนได้ อะไรวะเนี่ยงงเลย
งงเลยอะ
โดนไซส์ใหญ่ด้วย อุ้ยโอ้โห ตัวนี้ ไม่เอากิโลเอ้ยมันขาจะหัก
ไม่น่าเชื่อ
ไม่เอากิโลเฮ้ยโดนได้ไงวะ โอ้ ไปขึ้นฝั่งลูก โดนแล้วครับวันนี้ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อวานอีก โอ้ยจะหัก เรียบร้อยครับโดนจนได้ โอ้โหวันนี้ ใหญ่กว่าเมื่อวานเยอะเลยครับ ตัวนี้โอ้โหเอาเรื่องครับ นี่ครับตัวนี้ ใหญ่กว่าเมื่อวานครับตัวนี้ 3-4ต้องมีครับ <laughs> หัวใหญ่กว่ากำปั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับวันนี้หลังจากที่ งัดแม่คอกหลุดไปนะครับแล้วเดินไล่ตีมาเรื่อยๆโดนอีกครับ ดูครับ โดนเร็ว วิ่งเลยครับ วิ่งวิ่งวิ่ง มีไซส์ปะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ติดปาก มาแล้ว มาแล้วครับ งัดกันมันเลย โอ้โห คิดว่าเล็กครับโอ้โห โอ้กัดเบาๆนะครับ ใส่สัก2 กว่าได้ครับ ได้อยู่ครับ2 กว่า2 ไปปลายเลยเนี่ย หนักตึกเลยครับ โดนแล้ว เดี๋ยวลุยกันต่อนะฮะที่เดิม โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว อุ้ยโอ้โหตัวนี้เหมือนจะมีไซส์ครับ อุ้ยเฮ้ย ทีเดียวกันเลยนะครับเพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้ โอ้แล้วเปิดเบรกหน่อยสาย PE2 นะครับ กลัวขาด โอ้ไปเร็ว ยังไงเนี่ย โอ้ย พอๆกับเมื่อกี้เลยครับไซส์ เรียบร้อยครับ ตัวที่สอง โอ้ โอ้ เรียบร้อยครับสองแต้มติดๆโอ้ย เพิ่งเอาขึ้นเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็มาตีปล่อยไปแล้วก็มาตีใหม่โอ้ยโดนอีกแล้วครับ ไปพอๆกันเลยครับ สองไปปลายครับ ในกล้องอาจจะดูเล็กนะครับ แต่ใหญ่ครับตัวจริง โดนครับตัวนี้โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย มีไซส์แน่ๆครับตัวนี้ โอ้ย โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ น่าจะสัก2-3 ไม่เบาครับตัวนี้ ยังไม่หมดนะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย มี3-4ตัวนี้ครับ ปึ๊บขึ้นมาเลยโอ้ เรียบร้อยครับย้ำอยู่ตั้งนานนะครับ พลาดไอ้ตัวใหญ่ ตัวหนึ่งตรงนี้นะครับไอ้ตัวนี้เห็นมันจิบพอดีกำลังจะขึ้นกลับแล้ว กัดนะครับ โชคดีไปเกือบไป เกือบจะกลับอยู่แล้วเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ โดนครับ เรียบร้อยครับตัวนี้ <laughs> 3 อัพตัวนี้ครับ โอ้โห3 บวกแน่นอนครับ ใหญ่จริงๆครับตัวนี้โอ้ย กัดอีกนะครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วโอ้โห โอ้โหใช้ไฟใหญ่ครับ โอ้ ช่อนโอ้โห โอ้โห โอ้โห ตัวนี้ใหญ่มากครับ โอ้โห โอ้โหตัวนี้เป็นโลแน่ๆครับ มีโลกว่าครับตัวนี้ นี่ครับตีซ้ำอยู่ตั้งนานครับนี่ โอ้ใหญ่มากตัวนี้ครับ โอ้ โหตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ วันนี้รอดแห้วนะครับ ได้3 แต้มแต้มเล็ก1ครับแต้ม ไซส์สวยอีก1แล้วตัวใหญ่อีก1ครับตัวนี้ใหญ่มากเลยครับ โอ้ บอกมีโลกว่าครับตัวนี้ โลกว่าแน่ๆล่ะ แหมลืมเอาที่ชั่งมานะครับโห เทียบกับแขนใหญ่กว่าแขนอีกครับ <laughs> นี่ครับกัดเหมือนเดิมนะครับกัดกบยางอโลนเหมือนเดิมครับตัวเดิมเลยสีขาวครับ ทรงหยดน้ำ นี่ เต็มคอเลยครับ ฝากไว้ด้วยครับ วันนี้ก็น่าจะหมดเวลาแล้วครับทิ้งไว้กับ ปลาช่อนยักษ์ตัวนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ